สวัสดีครับ วันนี้จากร้าน Ocean Cool นะครับ ต่อจากคลิปที่แล้วที่เราพูดถึงเรื่องการปรับลด speed พัดลมด้วยสัญญาณ PWM นะครับ ตัวมอเตอร์ของคลิปที่แล้วเนี่ยเป็นมอเตอร์ brushless ใช้กับรถ Mazda สาม ทีนี้ถ้ามอเตอร์ brushless ตัวเนี้ยตัวนั้นน่ะมันเสียขึ้นมาแล้วเราจะต้องการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าให้ใช้งานได้ไปก่อน เราจะเอาพัดลมแปลงถ่านลงไป เราต้องใช้ วงจรอะไรขึ้นมาเพื่อที่ให้เข้ากับตัวสัญญาณ PWM เดิมนะครับ ก็จะเป็นวงจรนี้นะครับ ก็จะเป็นรูปของวงจรนี้ หน้าตาของตัว วงจรก็จะเป็นลักษณะนี้ครับ เขียนในกระดาษนะครับ ก็จะเป็นสัญญาณ PWM ตัวนี้ครับที่เข้ามาแล้วก็มาไดตัว ทรานซิสเตอร์ชนิด เอ็น พี เอ็น ตัวนี้นะฮะ พอมีสัญญาณขึ้นไปด้าน high เนี่ยมันก็ไป bias ให้ขา base ตัวนี้ทำงาน ไฟที่มารอที่ขา C ตัวนี้ก็จะลง ground ครับ พอความต่างศักย์ของ ขา gate กับขาซอสไม่เท่ากันนะครับ ขา gate น้อยกว่าซอสเนี่ย mosfet ก็จะทำงานปล่อยไฟไปครับปึ๊บ ก็จะเป็นซีกบวกงี้เหมือนกันครับ จะเป็นเฟสเดียวกันเลย แต่ว่าถ้าตรงนี้เป็นห้าโวลต์ตรงนี้ก็จะเป็นสิบสองอ่า ก็จะเป็นแรงดันเท่ากับตรงนี้ครับ แล้วก็ ตัวนี้ปล่อยออกไป ทีนี้ เราจะทำยังไงให้มันเรียบนะครับ ถ้าถ้าขืนถ้าเราไม่ใส่ C ตัวนี้เข้าไปเนี่ย รูปสัญญาณก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ขึ้นมาอ่าตัวนี้ก็เพิ่มขึ้นมาตามตามตามรูปนี้ครับ แล้วก็เพิ่มขึ้นมาเต็มเป็นแรงดัน สิบสอง โวลต์ มอเตอร์ก็จะทำงานตอนที่ช่วงมันขึ้นไปเงี้ยปึ๊บ แล้วก็หยุดนะครับ แล้วก็ขึ้นไปปึ๊บ มอเตอร์ทำงาน มอเตอร์มันก็จะใช้ไม่ได้ครับ ถ้าเป็นรูปสัญญาณแบบนี้ พอเราใส่ C ตัวนี้เข้าไปใช่ไหมครับ มันก็จะมีการ discharge ค่อยๆ มันก็จะเป็นไฟ ดี ซี หมุนเข้าไปเรื่อยๆ อ่ามาดูของจริงกันนะครับว่าลักษณะของตัวมอเตอร์มันจะทำงานได้ไหมนะครับ อันนี้เป็นวงจรที่ทำขึ้นมา ก็เป็นอะไหล่ที่อยู่ในเก๊ะที่บ้านนะครับ โอเค ผมก็จะเสียบไฟเข้าไปก่อน step แรกที่พัดลมทำงานผมจะปรับให้มันทำงาน ช้าก่อนนะครับ ก็จะเป็นรูปนี้ อ่าตอนนี้พัดลมทำงานช้านะครับ ความถี่ของ PWM ความถี่เดิมเลยคือ หนึ่งร้อยยี่สิบหกจุดเก้า แล้วก็ duty cycle ตอนนี้อยู่ที่ สองเปอร์เซ็นต์ พัดลมทำงานช้านะครับ อันนี้เป็นสัญญาณ input ที่เข้ามา แล้วก็ดูสัญญาณ output ที่ออกไปต่อที่ต่อกับพัดลมนะครับ ตัวนี้ต่อต่อกับพัดลม สัญญาณก็จะเป็นรูปนี้ครับ อ่าพอมันขึ้นมาแล้วมันก็โดน C discharge ลงไปนะครับ พัดลมก็จะหมุนเอื่อยๆ โอเค ทีนี้ผมจะปรับแรงดันเพิ่มขึ้นไปนะครับ ให้พัดลมหมุนเร็วขึ้น อันนี้ก็เป็น speed สูงสุดแล้วครับ ดูที่ตัว power supply ตัวนี้ speed สูงสุดมันก็จะได้ได้เท่ากับตัวพัดลมแบบเดิมเลยฮะ ก็คือกินได้ได้หกแอมป์นะครับ โอเค ผมก็จะปรับลดพัดลมให้มันทำงานช้าลง พัดลมก็ทำงานช้าลงนะครับ ตาม step ที่เราปรับ โอเคครับ อันนี้ก็เป็นวิธีวิธีหนึ่งที่ใช้ปรับลดนะครับ พัดลม ความเร็วพัดลม ด้วยสัญญาณ PWM ครับ เป็นอีกวิธีหนึ่งนะฮะ ที่ใช้ได้ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับที่รับชมแล้วก็ขอบ ฝากกดติดตามร้านด้วยนะครับ สวัสดีครับ